เดี๋ยวครับ แปรงฟันให้ป๊าป๊าดูหน่อยทำไง
ไหนครูเก๋สอนไง
บ้วนปากกุ๊กกุ๊กอ่ะบ้วนปากกุ๊กกุ๊กทำไง
เออไหนลองดิเออ
อ่า อ่ะบ้วนปากยังไง เอาน้ำบ้วนปากยังไง
เอาบ้วนปากด้วยดิ อมน้ำก่อนอมน้ำก่อน
เอาน้ำบ้วนปากยังไงลูกคุณครูเก๋สอนยังไง
นี่
ไม่ใช่เมื่อกี้นะกุ๊ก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 แล้วคายอ่ะทำยังไง
ทำไงทำไงเอาเร็วเร็ว
เร็วๆอ่ะกุ๊กกุ๊ก
อมน้ำก่อนเร็ว
จำจำ
กุ๊กกุ๊กแล้วคายให้แม่ดูหน่อย
เอากุ๊กกุ๊กหน่อยเร็ว
จำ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 
ไม่ทำแล้ว
กุ๊กกุ๊กให้แม่ดูหน่อยเร็วให้ป๊าป๊าดูหน่อย
เอาป้าอยากเห็นเนี่ยเร็วอมน้ำหน่อย
จำจำ
อมน้ำหน่อย
เร็วๆนี่โอกุ๊กกุ๊กให้แม่ดูหน่อย
เร็วเร็วอมไงอ่ะอมไงอ่ะ
นี่ทำยังไงนะเมื่อกี้ทำยังไง ทำยังไงทำแม่ดูหน่อย
อมน้ำก่อนดิ
บ้วนปากกุ๊กกุ๊กทำไงเร็วๆ
อ้าวนี่อมน้ำก่อนลูกอมน้ำกุ๊กกุ๊กก่อน
ไม่ทำให้ป๊าป๊าดูเลยอ่ะ
เอาปิดน้ำก่อนปึ๊บ ปึ๊บอ่ะอมน้ำ
อ่ะบ้วนปากให้ป๊าดูหน่อยทำไงครับ
เร็ว
อ่ะไม่งั้นไม่ให้ไปเที่ยวนะ
อ่ะงั้นแปรงฟันดูก็ได้อ่ะแปรงฟันก่อน
อ่ะแปรงฟันยังไง
ไหนอะป้าดูอยู่
อ่ะให้ป๊าดูดิแปรงสวยๆทำไงเร็วๆ
อย่ากัดแปรงลูกเดี๋ยวฟันเสีย
อ่ะบ้วนปากด้วยบ้วนปากทำไง เล่นละ
อืม
โยบ้วนปากยังไง
เขินเหรอ ทำไมลูกโชว์เลยลูกไม่ต้องเขินลูกเออ
อ่ะบ้วนปากยังไงคุณครูเก๋สอนบ้วนปากยังไง
ดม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 
อ่ะป้าไม่ดูแล้วป้าไม่ดูแล้วอ่ะทำให้แม่ดูแล้ว
ดม ดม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  ดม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  ดมดม ดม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 
แม่ให้บ้วนปาก บ้วนปากยังไงลูก
จำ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 
กุ๊กกุ๊กยังไงนี่โอบ้วนปากก่อน
จำจำ
โอ๊ยไม่บ้วนปากออกเลยบ้วนไหม
จำจำ พี่เจ๊
บ้วนปากให้แม่ดูก่อน
น้ำ
ปิดน้ำดิ อ่ะบ้วนปากให้แม่ดูหน่อย
อ่ะ
อุ้ยไม่ได้เรื่องเลย
จำจำ